ถึงไม่แฟร์กับเด็กเล็กคะ
เพราะว่าเด็กเล็กต้องมาขึ้นจอบสองเท่ากับเด็กโตอ่ะ
อ๋อ
แต่ยังไงมันต้องวางตัวท่าน้ำนี่ไงมันถึงไม่แฟร์ไง
เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูว่าเป็นอย่างนี้ นี่ใครจะตีก่อนคะที่จะได้ถ่ายถูก
ตีพร้อมกันค่ะ
โอ้โห
คุยไปตีไปด้วย หนูเข้าธงอีกนะ
นี่
ว่า
เก็บออน
<laughs>
เก็บออน
แหม ดูสิดูสิ คุณแม่ล่าดูสิคะลูกอะ
เอาเถอะ นี่ มี pressure ละหน้ามี pressure ละ
อะไรคะ
หน้ามี pressure ละ
ทำไม
บอกให้รู้ เมื่อกี้เนี่ย สมาธิหลุดหน้าไม่มี pressure ละ จริงจริงจริงใช่
เดี๋ยวเจเจรอพี่แหม่มก่อน
เจ๊ on ไปเลย
ออนโลดออนโลด
On แล้ว เยี่ยม
เฮ้ยสวยว่ะ
ดีดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
นี่เสียงเพราะมากๆ อยู่ไหนเนี่ย
ขวา
ใกล้ธงไหม
บ่อทราย
ไปไหนอะแม่
หนูไม่เห็นน่ะ
ขอบบ่อทรายทางขวาครับที่
เพราะหนูมองอยู่ในกล้องหนูไม่ได้มองกรีน
เดินลงที่เดินลงขอบทรายอะครับ ตรงระหว่างกลางพอดี ระหว่างทราย หญ้าที่ลดลงมาข้างล่าง
ออนป่ะ
ไม่วันครับ